สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ร้อย Baby Challenge นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ดำเนินการมาถึง อี พี ที่ สิบ แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เจอกับน้อง River Carinthia คนสวยของเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้นางก็กำลังทำกับข้าวนะคะ ทุกคนนี่ ดูสิ สวยเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงไปเลย แต่วันนี้นะคะ เราจะมาแปลงโฉมนางกันค่ะ ก็ก่อนอื่นที่อ่าเราจะไปแปลงโฉมนางนะคะ เดี๋ยวจะให้นางแบบได้ทานอาหารกันก่อนนะคะ ทุกคน โอเค ก็ที่เราจะแปลงโฉมนางวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะให้นางเปลี่ยนลุคยังไงกันเนาะ อ่า แล้วเราก็จะให้อ่านางนะคะไปหาผู้ของแท้เลยค่ะ อี พี นี้ แล้วก็ลูกๆก็กำลังเดินออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าได้เวลาที่ลูกๆกำลังอ่าเข้าโรงเรียนกันค่ะทุกคน เนี่ย เออ แล้วมันมีแพ็คเสริมใหม่มาเป็นแพ็ค High School นะคะ ซึ่งมันน่าสนใจมากเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะยังไม่มีเงิน <laughs> ก็ขอผ่านก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ อ่า เล่นไปแบบธรรมดาไปก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องริเวอร์ทำการ อ่า กินข้าวเสร็จเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้น้องไปล้างจานนะคะ เดี๋ยวจะรีเลย นี่ ตอนนี้ก็คอม delay เช่นเคยนะคะ ทุกคน เพราะว่าแบบ เออ ข้อมูลในตัวเครื่องมันเยอะ มันก็จะทำให้เครื่องมันอืด มันหนืดหน่อยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะให้น้องริเวอร์เราอาบน้ำไปด้วยเลย ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศฝนตกนะคะ ดูสิ ฝนตกกำลังแบบ หืม ใครโทรมากันแล้วเนี่ย Orange Bellu ไม่รู้นะคะ ใครโทรมาไม่รับหรอกค่ะ อ่า นี่เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะเอา อ่ะ อาหารนะคะ เข้าไปไว้ในตู้เนาะ นี่ อ่ะ ก็ให้น้องริเวอร์อาบน้ำสวยๆนะคะ ตอนนี้ อ่า มีน้องดินอยู่บ้านคนเดียวนะคะ เดี๋ยวได้เวลาที่น้องดินเราไปทำงานยังนะ วันนี้วันอังคารน้องดินก็ต้องไปทำงานสิ อ๋อ น้องไปทำงานเวลา สี่ พี เอ็ม ถึง เจ็ด พี เอ็ม อ๋อ ขณะนี้ เก้า เอ เอ็ม โอเค เดี๋ยวก็ให้น้องเล่นคอมไปนะคะ ซึ่งก็มาเล่นในห้องคุณแม่นะคะ อ่า ห้องน้องก็น่าจะมีคอมนะคะ ห้องน้องอยู่ไหน นี่ห้องน้องอยู่นี่ อ่ะ ห้องน้องไม่มีคอม โอเค อ่า เล่นตรงไหนก็ได้นะคะ บ้านเรา อุ้ย ดูคุณแม่สิ ดูคุณแม่นางเต้นทีดึงเตะดึงดึง <laughs> ถ้าเต้นก็คือแบบ อื้อหือ นี่ นี่ โอ้ บอย เพย์บอย มาอ่ะ งานที่ได้รับมอบหมายยังไม่เสร็จ เมื่อแท็บบี้เข้าเรียน อ๋อ อ่า สารภาพความจริงดีกว่าค่ะ เราอย่าไปลอกเพื่อนนะคะทุกคน โอเค ก็ให้น้องแท็บบี้เราแบบเป็นเด็กดีสักหน่อย เออ ลืม ยังไม่ได้ให้น้องแท็บบี้เราทำการบ้านเลยอ่ะ เออ อ่ะ แม่ก็เต้นไปนะคะ เต้นชึบชึบชึบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแปลงโฉมลุคคุณแม่กันค่ะ ในตู้เสื้อผ้ากันนะคะ ก็จะให้ อ่า อุ๊ย กดผิดเนี่ย ทุกคน อ้าย กดผิด กดไปให้น้องดินแต่งตัวเฉย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะสลับไปที่คุณแม่แล้วกันนะคะทุกคน นี่มาแล้วค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คุณแม่นะคะ คุณแม่ริเวอร์สวยๆ คนสวย เดี๋ยวจะให้น้องทำการแต่งตัวเลยค่ะ แล้วก็หุ่นน้องก็คือแบบกำลังดีค่ะ ไม่อ้วนมาก ไม่ผอมจนเกินไปนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ตอนนี้อันนี้เป็นชุดรับน้องของชุด อ่า ฤดูร้อนป่ะไม่แน่ใจ ไม่ใช่สิ เป็นชุด อ่า ฤดูปกตินะคะ ฤดูใบไม้ผลิอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เป็นชุดทำงานนะคะ ชุดทำงานน้องสวยเกินไปไหม เกินปุยมุ้ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลุคทรงผมให้น้องนะคะ เว้ย อันนี้สวยอ่ะทุกคน นี่ อุ๊ย อุ๊ย ลุคนี้ดูดี อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทรงนี้ให้น้องเลยค่ะทุกคนแบบเปลี่ยนทั้งลุคสีผมแล้วก็ตัดผมสั้นเลยนะคะ อ่า ชุดนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดให้น้องก็เอาเป็นชุดนี้นะคะ หรือว่าเราจะเอาชุดอื่นดีทุกคน เดี๋ยวขอดูเลื่อนๆดูหน่อยนะคะ อืม ชุดนี้ไหม ดูแบบบ้านๆธรรมดาเนี่ย เออ เอาชุดนี้ดีกว่าค่ะทุกคน อ่า แล้วก็เราเล็งเห็นว่าสีฟันของหนูนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมา <laughs> ทำให้ฟันน้องขาวนะคะ นี่ขาวแล้วค่ะ ขาวในพริบตาเลย คือฟอกสีฟันแบบ อ่า วิเศษนะคะ <laughs> ไม่ ไม่ให้น้องดัดฟันดีกว่าค่ะทุกคน โอเค งั้นก็เอาเป็นลุคนี้เลยแล้วกันนะคะ อ่ะ แล้วดูคุณแม่ก็มาให้ขนมน้องแมวนะคะทุกคน แล้วก็ดูสีหน้าคุณแม่ก็คือแบบอารมณ์ประจอยเลยอะทุกคน ก็คือโศกเศร้า โศกเศร้ายังไม่แบบ เออ ตอนนี้ทุกคนในบ้านก็คือ อ่า สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะคะทุกคน หลังจากที่ได้เสียพี่ อ่า ได้เสียลูกคนโต เออ เนี่ย <laughs> ทุกคนก็คือโศกเศร้าเสียใจเช่นเดิมนะคะ อันนี้ก็คือจะไปหลับเนาะ เออ ยังไม่ได้ให้น้องหลับเลย โอเค เดี๋ยวจะให้คุณแม่ริเวอร์ไปหลับพักผ่อนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องไปล่าผู้วันพรุ่งนี้เลยค่ะทุกคน <laughs> โอเค ไปกัน ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็คุณแม่ริเวอร์นะคะ ได้ทำการตื่นนอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณแม่ริเวอร์นะคะ ออกไป อ่า ไปที่บาร์นะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้คือฝนก็ตกหนักมากเลยอะทุกคน โอ้โห ดูสิ โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะ เรามีร่มพกพานะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องออกไปข้างนอกกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราจะให้น้องริเวอร์นะคะ ไปที่บาร์แถวบ้านเลยค่ะทุกคน จะไปนกพงริมน้ำหรือว่าเราจะไปร้านบาร์คาราโอเกะ ไปร้านบาร์คาราโอเกะอันนี้นะคะ โอเค แล้วก็มาถึงที่บาร์กันแล้วนะคะ และก็คือฝนตกนั่นแหละค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวิ่งเข้าบาร์กันเลยค่ะ อ่า วันนี้มี อ่า คนขายน้ำนะคะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เขาเรียกว่านักผสมเครื่องดื่ม โอเค เดี๋ยวเราจะมาสั่งเครื่องดื่มกับเขานะคะ อ้าว สั่งเครื่องดื่มได้ไหม สั่งเครื่องดื่มไม่ได้ เพราะว่าน้องมีอาการที่สุดจะอึดอัดนะคะทุกคน อุ้ย โอ้ มีคนมาร้องเพลง อ่า เรามาชมเขาร้องเพลงกันหน่อยนะคะทุกคน <laughs> ชิบชิบชิบ โอ้โห ผิวน้องออร่ามาก อันนี้แล้วก็ชมเขานะคะ เขาร้องเพลง โห เสียง อ่า เขาร้อง เขาหยุดร้องไปแล้ว อ่า ตอนนี้น้องหิวข้าวอ่ะ ทุกคน อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูร้านค้าแถวนี้เขามีขาย อ้าว ร้านค้าก็ปิดหมดเลย โอ้โห พาน้องมา <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาดูผู้คนแถวนี้นะคะ แชวบ นี่ทุกคน อันนี้ใครอ่ะ ออเรนจ์ อ้าว นายออเรนจ์นี่ เนี่ย คนที่โทรหาน้องตอนนั้นแต่เราไม่ได้รับนะคะทุกคน ช่วงนี้มันเป็นวันอะไรอ่ะ ทำไมเห็นเขาแบบ โอ้โห นักวิทยาศาสตร์เหรอ อุ้ย คุณหุ่นยนต์ เรามาคุยกับคุณหุ่นยนต์หน่อยได้ไหมคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้ โอเค น้องกำลังไปหาคุณหุ่นยนต์ แชป อ่า เราได้เงินกับที่น้องดีนไปทำงานมา อ้าว คุยกับหุ่นยนต์หน่อยนะคะ สวัสดีคุณหุ่นยนต์ อ๋อ มาซ่อม ซ่อมหุ่นยนต์เหรอ ซ่อมได้ อ้า ซ่อมหุ่นยนต์เสร็จแล้ว แนะนำตัวหน่อย จะไปไหน เจ้าหุ่นยนต์ เจ้าจะไปไหนคะ คุยกับหุ่นยนต์นะคะ เรามาให้น้องริเวอร์เราจีบหุ่นยนต์ดีกว่าทุกคน <laughs> จีบหุ่นยนต์ได้ไหม จีบได้หรือเปล่า น้องได้ skill อันนี้ด้วยเนี่ย จีบหุ่นยนต์ได้ไหม จีบได้หรือเปล่า หรือว่าต้องให้น้องพาอาชวนคุยแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ ดูเหมือนจะเป็นคนอาชอบหุ่นยนต์ อาจีบหุ่นยนต์แล้ว
Slaboon.
ชิบ พูดถึงรองเท้าเหรอ <laughs> อุ้ย ตอนนี้ก็กำลังให้น้องริเวอร์นะคะทำการ อ่า จีบหุ่นยนต์นั่นแหละค่ะ อ้า มีผู้คนมานอนตุยตรงนี้ ดูสิ เขาก็ง่วง แฟนคลับเหรอ แฟนคลับอะไรอ่ะ น้องริเวอร์เรามีชื่อเสียงเหรอทุกคน ไหนมาดูนี่หน่อย อ๋อ เออ น้องพอมีชื่อเสียงอยู่นิดนึง โอ้ย จีบหุ่นยนต์หน่อยได้ไหมคะ ทำไมไอ้คำคำพูดโรแมนติกมันน้อยมากเลยอ่ะ มันไม่มีให้เรา
Sawata Nuloy.
มันไม่ให้มันไม่มีให้เรากดคำว่าจีบหรืออะไรพวกเนี้ย
Saba?
มันมีแค่นี้เองอ่ะอืม
Ugh.
อ่ะ อันนี้น้องก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็คือทำไมบ้านเราสกปรกอย่างเงี้ยนะ ลูกๆ ลูกๆไม่มาทำความสะอาดกันหรอ แนะนำไปทิ้งเลย แล้วก็ อ้าว ใครมาทำอะไร อ้าว น้องแท็บบี้ น้องแท็บบี้หนูเป็นไรอ่ะ แท็บบี้โมโหอะไรอ่ะ ทุกคนดู ดูสิ และลูกๆของนางเป็นอะไรกันเนี่ย โกรธกัน เดี๋ยวจะให้พี่แซมบี้มาซ่อมนะคะ ทำไมเด็กๆโกรธกันน่ะ อืม อันนี้ไปอาบน้ำกันไปอาบน้ำ จะได้เผื่อจะเย็นลง จะเย็นขึ้นนะ แล้วก็แท็บบี้ แท็บบี้ต้องมานอน แท็บบี้ต้องไปนอนซะแล้ว ห้องนอนแท็บบี้ อ่ะ แท็บบี้นอนไม่ได้ แท็บบี้อาจจะต้องไปนอน แท็บบี้นอนไม่ได้ โอเค เนี่ย ไฟเยอร์ ไฟเยอร์โกรธ อืม เด็กๆโกรธอะไรกันเนี่ย โอเค อ่ะ คุณแม่รีบทานข้าวนะคะ จะได้ไปนอน กดที่นอนคุณแม่อย่างไกลเลยค่ะ อุ้ย แล้วลูกแมวก็มากระโดดตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
Wari.
สภาพคุณแม่ก็คือ อื้อหือ สู้ชีวิตมากค่ะ และฟันคุณแม่เหลืองตลอดเลยเนี่ย คุณแม่ ตอนนี้คุณหุ่นยนต์ก็มาที่บ้านน้องริเวอร์นะคะทุกคน อ่า ตอนนี้พวกเราก็คุยกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันแห่งความรักค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่ริเวอร์นะคะ มอบของขวัญแห่งวันแห่งความรักนะคะ เอาดอกอะไรดีอะ เอาแอปเปิลดีกว่า อ่า ส่งของขวัญให้คุณหุ่นยนต์นะคะ ไม่ทราบว่าคุณหุ่นยนต์คนนี้ชื่ออะไรนะคะ ลืมอ่านชื่อนะ ชื่อว่าอะไรเนี่ย ซีอูดเหรอ โอเค คุณซีอูดนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้องริเวอร์เราจะตกหลุมรักคุณหุ่นยนต์แล้วนะคะทุกคน นี่ คุยกันนะคะ มีอะไรให้น่าคุยกันอีกคะตัวเลือก อ้าว ตอนนี้หุ่นยนต์ก็พังนะคะ เดี๋ยวมาทำการ repair นะคะ ซ่อมหุ่นยนต์กันก่อน คุณแม่ริเวอร์นี่คือคือ อ่า สู้ชีวิตมากนะคะ ซ่อมคุณเพื่อนเดี๋ยวนี้ค่ะ เพื่อนจะได้ อ่า มีชีวิตชีวาอีกครั้งนะคะ ดูสิคุณแม่จะซ่อมได้ไหม เมื่อก่อนคุณแม่ก็ซ่อมได้นี่ นี่ไง
Naba.
คือลูกก็นอนบนโซฟานะ คุณแม่ก็มาซ่อม
Huh?
หุ่นยนต์นะฮะ หุ่นยนต์นี่ก็เสียได้แบบโอ้โห เป็นที่เป็น เอ๋ยเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเวลาเวลาจริงๆเลยอะ
Naba. Huh?
ใช้เวลาซ่อมก็นานมากเลยนะคะเนี่ย นี่ยังซ่อมไม่ถึงไหนเลย อะไรวันแห่งความรักเราทำกันมาถูกขวัญโอเค อ่า อ่า
Tangam Haba.
ไฟเยอร์ โอ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้
Tenquo.
ลืมอ่านนะคะ กดน้องไฟเยอร์แบบหืม
Tenquo. Huh.
อ่า คุณแม่ก็มาซ่อม
Derp to
หุ่นยนต์
Yaba.
วันแห่งความรักงานเลี้ยงของโรงเรียนนะ ไปเชิญบางคนพิเศษไป โอเค เชิญไปค่ะ กองทุนดอกไม้โรงเรียน อ่า ซื้อดอกไม้สำหรับตนเองนะคะทุกคน โอ้โห ลูกๆน้อง อ่า ซ่อม ริเวอร์ซ่อมเพื่อนเสร็จแล้วนะคะ เย้ นี่ไง เราจะคุยกันสักหน่อยนะคะทุกคน นี่ เป็นไงครับ โอเค เดี๋ยวมาลองจูจีกันดีกว่า อ้าว คุยกันไม่ได้ โอ้โห อ้าว มอบของขวัญ
Sakadan Belief.
มอบของขวัญอีกอัน อีกรอบก็ได้ รอบนี้เป็นหนังสือแล้วกันนะคะ
Wabiba.
โอเค คุณแม่ คุยกัน อ้าว มอบของขวัญให้แล้ว โอ้ ของขวัญ อ้าว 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 เออ นี่ ชาดาน วันนี้ฉันให้เป็นหนังสือของคุณแล้วกันนะ คุณซีอูด อ้าว คุณซีอูดไม่ชอบหรอ ซีอูดทำไมไม่ชอบอ่ะ โอเคค่ะ ทุกคน ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะมีอ่าวิญญาณในบ้านนะคะ ก็คือไม่ใช่ใครคนไหนนะคะ ก็คือเป็นลูกของน้องริเวอร์อีกแล้วนะคะ ได้ตาย ได้ตายตามกันไปอีกแล้วคนหนึ่งอ่ะ ทุกคนไม่รู้ทำไม ทำไมเราเล่น เอ่อ เรา Baby Challenge ทำไมเด็กๆพากันตายบ่อยมากเลยอ่ะ <laughs> อันนี้น้องที่ตายล่าสุดนี้นะคะ ก็ชื่อน้องไฟเยอร์อ่ะ น้องไฟเยอร์ได้ตุยจาก อ่า หิวข้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ นี่ก็ โอ้โห เด็กๆก็คือ โอ้โห ในบ้านหลังนี้ อื้อหือ <laughs> ก็เท่าที่เห็นแหละค่ะทุกคน แล้วก็เรามาดูคุณแม่กันนะคะ คุณแม่ก็โอเคนอนอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีอ่าความน่ายินดีเข้ามาด้วยนะคะ ว่าคุณแม่ริเวอร์ท้องแล้วค่ะทุกคน ดูสิ ท้องป่องมากเลยอ่ะ โอ๊ย อะไรเนี่ย โอเค นี่คุณแม่ริเวอร์เราท้องป่องมาเลยนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าท้องกับใครนะคะ ท้องกับคนนี้นั่นเองค่ะ ทุกคนชื่อว่า Orange Berry Moon นะคะ ไม่ได้ท้องกับหุ่นยนต์เนาะ น้องมาท้องกับคุณ Orange Berry เออ ท้องกับคนนี้นั่นเองก็คือหล่อนะ หล่อเอาเรื่องเลย โอเค โอ้ นายกำลังกลับบ้านแล้ว โอเค บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะคะ <laughs> อ่ะ ริเวอร์เราก็กำลังตั้งท้องนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าแบบ อ่า คลอดออกมาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ ทุกคนก็ยังไม่รู้หรอก อันนี้ โอเค ก็มีห้าคนแล้วโอ้โห ร้อย Baby Challenge นี่มันช่างทรมานจริงๆ <laughs> มันเล่นยากอ่ะ เออ อ่า อันนี้ก็คุณแม่ได้ท้องเนาะ อ่ะ คุณแม่นอนพักก่อนนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้น้องไฟเยอร์ก็มีแต่วิญญาณนะคะ ล่องละลอยไปมาตาม อ่า ในบ้านนะคะทุกคน เราอยากจะคืนชีพให้น้องนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันต้องคืนชีพที่ไหนอย่างไรนะคะ ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ <laughs> โอเค อ่ะ ตอนนี้คุยกับน้องดินอยู่เนาะ อ่า บ้านของเราก็ เหมือนเดิมค่ะ อ่ะโห อันนี้ก็พังอีก เดี๋ยวเราจะให้น้องดินเรามาซ่อมแซม อันนี้ดีกว่า นี่น่าจะเป็นฝีมือของน้องแท็บบี้อ่ะ แท็บบี้น่าจะเป็นคนทำ เพราะว่าน้องแบบอารมณ์กระจอยมากเลย โอ้โห อืม แต่ละคน ก็คือเราต้องดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีนะคะ เพราะเด็กๆตายตามกันไปเยอะมาก เนี่ย อ่า เป็นเด็กดีนะคะ น้อง อ่า อะไรเนี่ย แซมมี่ โอเค เก็บ ชั้นหนังสือ เด็กน้อยของเรากำลังเดิน เตาะแตะ เตาะแตะ เตาะแตะนะ เราไปปลุกคุณแม่ดีกว่าค่ะทุกคน คุณแม่ตื่น ตื่นแล้วคุณแม่ วันนี้จะให้คุณแม่ทำอะไรดี ให้คุณแม่อยู่ในบ้านนี่แหละ ทุกคน ขี้เกียจให้คุณแม่ออกไปข้างนอก เราต้องให้คุณแม่ทำกับข้าวนะคะ คุณแม่รู้สึกอึดอัดนะคะ เพราะว่า อ่า มีเต้าเบบีน้อยคลอด เอ้ย เต้าเบบีน้อยโผล่มาในท้องนะคะ เราจะทำมิซูราเมนนะคะ เดี๋ยวทำราเมงกัน ก็ เดินไปเดินสวยๆนะคะ เฮ้ย เป็นอะไร อ๋อ เด็กๆเต้นแล้วก็คือทำท่าแบบโห เฮ้ย ดูสิ ก็คือเด็กๆมีความสุขอะไรกันเนี่ย อ่า คุณแม่ก็ทำกับข้าวสวยๆ เอ้ย ตู้เย็นก็พังอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆเรามานี้นะคะ อะไรคลินิกยังไม่พร้อมบริการหากคุณต้องการใช้คลินิกหรอ อ๋อ เดี๋ยวจะให้น้องดินของเราไปซ่อมตู้เย็นดีกว่า อย่าเพิ่งเต้นนะลูกอย่าเพิ่งเต้น อือหือ แล้วคือพากันเต้นจังหวะกับเพลงก็คือแบบโอ้โห <laughs> แซมมี่เราอ้วนมากเลยเนี่ยดูน้องแซมมี่เราเริ่มอ้วนแล้วเนี่ย อ่ะ พ่อหนุ่มน้องดินของเรา โอ้โห แท็บบี้น่ารักมาก มาทำความสะอาดด้วยไหม มาถู มาถูบ้านเองเลย เออ น่ารักจริงๆเลย แม่ทำราเมงเสร็จยังคะ อุ้ยเสร็จแล้ว เราไปดูราเมงคุณแม่ ชิบ แต่แดน ก็คือสามารถ อ๋อ ทานได้คนเดียว คุณแม่ต้องกินราเมงนะคะ คุณแม่ท้องอยู่ <laughs> อุ้ย ดูสิ ดูสิ เธอทำน่ากินมาก เนี่ย อื้อหื ก็คือโฉมใหม่ของน้องก็สวยอ่ะ โอ้โห ชมทำ อ่า สร้างเองแต่งเองชมเองนะคะทุกคน <laughs> นี่ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็จะขอพักจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย